สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนมเปรี้ยวกกอกค่ะ แม่หนูนาถ่ายนะคะเฟื่องแม่เฟื่องแม่เฟื่องนมเปรี้ยวจะกลับบ้านแม่เฟื่องของนมเปรี้ยวจะกลับบ้านแล้วนะอาหลงไปด้วยไหมอาหลง นี่นะคะ พี่เฟื่องบุญชู
เอาลงมาเล่นกับเปรี้ยวเลยตัวหนึ่ง
อืม
ตัวเดียวก็แย่อยู่แล้ว
มีอะไรเหรอ
หมาพี่เฟื่องสองตัว
มีหมาอยู่ในนี้สองตัวเหรอ
อืมน่ารักมากเลย
ไม่เห็นเลยกล้องไม่เห็น
นี่เด้นี่เบิ่งดูกล้องนู้นอะ
โอ้หมาน้อยหมาน้อย
มีน้องหมาด้วยนะครับ เอาน้องหมามาด้วยนะครับนะครับ
น่ารักจังเลย
ในนี้มีน้องหมาสองตัวพอเล็กๆนะหมาเล็ก
เห็นยังเนี่ยเห็นยัง
หมาเล็ก
ไม่เล็กไม่ใหญ่ก็กลาง
ที่นี่ไม่มีน้ำกอกน้ำท่วน้ำมันแห้ง
ของจะไม่ปลิวร่วงเหรอ
ไอเปรี้ยวมันได้กินมา
สวัสดีค่ะคุณพี่อืม
ที่นี่ไม่มีน้ำบ้านกอก
เดินทางจากบ้านกี่โมงคะ
ก็ไปพร้อมออกได้เลย
พอตอนนี้พร้อมออกได้เลย เมื่อเช้ามาตอนกี่โมง
ไปถึงบ้านน่าจะ
ไม่มีใครอยู่บ้านเลย
อืม
อาจจะประมาณหกโมงหรือทุ่มหนึ่ง
อ๋อ ถึงไวเหมือนกันเนาะ ไม่เอาลงรถเหรอคะ ข้างหลังข้างหน้ารถอ่ะ
ๆเรื่อยๆนะ อย่าให้ใครแซงนะ
เออ
อันนี้ไว้ข้างหน้ามันไม่
อืม
มันไม่ร้อนหลัง
ไม่เอาลงรถเหรอพี่เฟื่อง ไม่เอาตัวสองตัวนั้นลงรถเหรอ
ไม่ไม่
กลัวจ้าเอ๋
เอาตัวขาวนะลงมา ตัวขาวนะลงมาเป็นเพื่อนเปรี้ยวนะ
โอ้ยจ้าเอ๋จ้าเอ๋ โอ้ยคือน่ารักแท้
อ๋อเป็นเพื่อนเปรี้ยวเลยตัวขาวนะ
โอ้ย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  โอ้ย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 คือน่ารักแท้อืม
แม่มันแม่มันไม่
นั่นนั่นเปรี้ยวเปรี้ยวเปรี้ยว
เอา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 เปรี้ยวเปรี้ยวเปรี้ยว
เปรี้ยวอยากเล่นกับน้องนั่นน่ะ
หมามาด้วยเหรอ
เปรี้ยวเห็นน้องอืม
เปรี้ยวอยากเล่นกับน้องนั่นน่ะ
นี่นี่ค่ะตัวเล็กมากเลย
น่ารักน่ารัก
นี่ดูดิ
เออเปรี้ยวอยากเล่นกับ
อืม
มีหมาด้วยเหรอ
น้อง
เดี๋ยวน่ารักน่ารักน่ารักเดี๋ยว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 พี่เฟื่องมีสองตัวนี่ตัวขาวนี่ตัวขาวซนจะมาเล่นกับพี่เปรี้ยว
โอ้ยโทษโทษโทษ
เอาหมามากี่ตัวเนี่ย
แล้วนี่ เอามาสองตัว
สองตัว
ไหนขอดูหน้ามันหน่อยดิ
เอาลงมาเล่นก่อนตัวนึง
โอ้โอ
เปรี้ยว
เอาลงมาเล่นก่อน
อืม
โอ้ เฮ้ย อยู่ไกลหลงหรือเปล่า
อืม
โอ้โห มันจะได้หลับได้นอนไหมเนี่ยในรถเนี่ย
ตัวขาว ดูตัวขาวดูตามันดูตาตัวขาว
โอ้โห
ไหนไหน โอ้โห
มีลูก มีลูกมาด้วยสองตัว
เพื่อนเปรี้ยวนี่เอง
อืม
เอาลูกมาสองตัว
อืมตัวนี้กลัว
นี่ตัวขาวเนี่ยน่ารักเนี่ย
ตัวตัวขาวเนี่ยมันซนเออมันซนตัวขาวมันตัวนี้
มันเปรี้ยวเลย มันเปรี้ยวตอนยังเล็กๆเลย
ตัวนั้นก็น่ารักแต่ว่ามันตัวนั้นก็น่ารักแต่มันตัวเมียมั้งขน
ตัวผู้หรือตัวเมียนะ อ๋อ
เหมือนดูดูตัวขาวดูตัวขาว
ขาวน่ารักมากเลย
ไอ้
อ่า
ดู
เออ
ดูตามันดูตา
ดูไอ้
เปรี้ยวอยากเล่นกับ
มัน
นี่นี่นี่มันอยู่นี่
น้อง นั่นนั่นนั่นเปรี้ยวอยากเล่นกับน้องอ่าเปรี้ยวอยากเล่นกับน้องดูนี่นะ
อ่า โอ้น้ำเปรี้ยวน้ำเปรี้ยวโอ้โหอยากเล่นเลย
โอ้โห เปรี้ยวดวใหญ่เลย
ได้กินได้กิน
อยากเล่นกับน้อง อยากเล่นกับน้อง
น้ำเปรี้ยวได้กินน้อง
โอ้โหหมาเปรี้ยว
เปรี้ยวมันไม่เอาขึ้นดูเปรี้ยว
เอามันขึ้นดูดิ
เออ
มา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้อง
เอามันขึ้นดู เอามันขึ้นดูน้องดิ อุ้มมันขึ้นเร็วเร็วไปเร็ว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 มันจะจะทำหน้ายังไง
อืม
เต็มไปด้วยหมาละงาน
เอา
โยมันมองเลย
น้องหมามารับแม่เฟื่องด้วยนะครับ น้องหมา เออ น้องหมาสองตัวอ๋อน่ารักจัง
เปรี้ยวมันได้กลิ่น
เอาเปียวไปด้วย
เห็นน้องยาเปรี้ยว
กระดิกหางดิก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 เลย
ไอ้นี่ไม่ยอมออก
ไอตัวนั้นไม่เท่าไหร่ตัวนั้นไม่กระดิกหางแต่ตัวขาวะกดิกหาง
ตัวนั้นเหมือนจะเป็นตัวเมียนะ
ก็ไปอีกหนึ่งช่องนะครับ ไปกลับไปเยี่ยมบ้านนะครับ
ไม่มีรถใส่เนาะ
กลับไปเยี่ยมบ้าน
บ้านแล้วบอก
ก็เปิดข้างหน้า
มีแต่คนลากกอก
มาแล้วกกอกนะครับ ตาชาญถามความรู้สึกตาชาญนะครับ
เดี๋ยวก็
ตาชาญใจหายนะครับ
ไปกันหมดนะ มันจะเหงานะคราวนี้เนาะ
เออ เราอยู่ด้วยกันนานแล้วใช่ไหม
โอ้โห
อืม
เคยเดิน
ใช่
ไลฟ์สดตอนเช้าเนาะ
เดินไลฟ์สดตอนเช้าหยอกล้อกันร้องเพลงร้องอะไรกัน
อ่า
เออ พอถึงเวลาแล้วก็กลับไป
กลับไปนะครับ
ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยว
เดี๋ยวก็มาตาไปสองอาทิตย์
ถึงก็กลับมา
ครับเวลาถึงเวลาแล้วเขาก็กลับมา
นะลาทุกท่านนะ
ครับครับเดินทางปลอดภัยนะครับ
นะครับเดินทางปลอดภัย
ครับเดินทางปลอดภัยนะครับกลับมานะอย่าว่าไปเลยนะสองสามอาทิตย์เก็บเสร็จภารกิจแล้วก็มาด้วยกลับมาหาลุงป้าด้วยนะ ครับครับครับขอให้เดินทางปลอดภัยนะครับ เดินทางปลอดภัยนะครับ
ครับครับเดินทางปลอดภัยครับพี่เฟื่อง
ครับครับครับ
ก่อนแล้วเป็นเรื่องเนี่ยเลย
เปรี้ยวนิดน้อย
อ๋อ
เอามันไปด้วยเถอะ
เอาเปรี้ยวไปด้วยครับ เอาตัวขาวน่ะลงมาเป็นเพื่อนเปรี้ยวไป
ก็เดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับเนาะ
จ้าเดินทางปลอดภัยค่ะพี่เฟื่อง
น่าจะเอาไอ้ตัวนี้ไปด้วย
รีบกลับมาเด้อ
เราก็มาส่งเอาไปเลยเนี่ยเอาไปไปวัดเลย
หลังจากมื้อเช้าก็ไปส่งหลาย ๆ คนเนาะอ่าทั้งไทยบ้านนอกเลยทั้งลุงเลยนะ
ตัวนี้ชน
บ่ายมาก็ส่งพี่เฟื่อง
ดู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 โอ้ชนใหญ่เลยชนใหญ่เลยชนใหญ่เลย เห็นไหมเพื่อนแล้วชนใหญ่เลย ลูกเพื่อนลูกเพื่อน
ลูกเขาเนาะ
ลูกเห็นแม่
ดีใจ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ดีใจ เจ้าของดีใจ
เอาลูกเห็นแม่ค่ะ ลูกเห็นแม่
อ่ะอยู่นี่ไหม
เปรี้ยวเอาเปรี้ยวเปรี้ยวแม่เฟื่องไปแล้วเปรี้ยวแม่เฟื่องไปแล้วบ๊ายบายครับ อืมบ๊ายบายค่ะ เดินทางปลอดภัยค่ะพี่เฟื่องอืมเปรี้ยวงง
ทาง
ขอบคุณนะคะ ที่รับชมด้วยกันค่ะ เดินทางปลอดภัยค่ะพี่เฟื่อง
บุรีรัมย์ไปแล้วนะครับ
น้องเปรี้ยวเป็นยังไงลูกน้องเปรี้ยวน้องเปรี้ยวน้องเปรี้ยวงงแล้วไม่มีแม่เฟื่องแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะอ้าวแม่เฟื่องของน้องเปรี้ยวไปแล้ว